ผีบ้าผีบ้าผีบ้าค่อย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 เล่นผีบ้าผีบ้า
เออ
มึงมึงมึงไปไหนไปไหนไปไหน
ค่อยไปค่อยไป ครับอ้อ
เอาผีบ้า ผีบ้ามึงไปไหนเอ้า
โอ้กูกำลังจะไปร้อยมันมันร้อยกูก่อนนะ
โอ้ผีบ้าเอ้ยมันจะไปรอดได้ไงมันมันก็รอดมึงก่อนนะ
โอ้ยโดนเลยอ่ะโดนเจอ
มัน มันมันบินมันจะบินมาแล้วมันจะบินมาแล้วโอ้ยอีบ้านี่ ไม่โดนกูหรอกตายโฮมไปซะมึงอะ
โอ้ ยเลยอ่ะโอ้พี่บอลกูรอยแรงพี่บอลกูรอยแรง
เฮ้ย มันมันมีโยชิบหายแล้วชิบหายผีบ้า ผีบ้าถอยเลยผีบ้ามันมันโอ้ชิบหายแล้ว
เออกันกันให้แอดกันให้แอด
โอ้
โอ้ยอ
โอ้
ผีบ้า
ย่างแรง
โห
ผีบ้านั่นเดียวกูรับเลยนะ
นัดเดียวกูไปอยู่กับยมบาบ้านเลยเหยียดแม่ม
กันให้ก้น
อืม
เอาอีกเอาอีก
เลยผีบ้าคนเดียวแล้ว ผีบ้าคนเดียวแล้วผีบ้าผีบ้าคือคนใจของทีมไหม
ได้เลย
ขอตีหน่อยผีบ้าผีบ้ามาแล้ว
ไปพี่เบ้า
ยังไงผีบ้าเอาเอากามันผีบ้าโอ้ผี เรายื้อกันผีบ้ายื้อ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 โอ้ไม่รอยเลยนี่
ทำไรอะทำไรอะไม่ร้อยเลยอะ โอ้ไม่ร้อยเลยอะ
โอ้ผีบ้าผีบ้าคนที่สองเอ้ยมาแล้วผีบ้า
โอ้ยโอ้ยพี่เบ้ามาแล้วนี่
ผีบ้าเบิร์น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 กี้มัน
เบิร์ดเลยโหลเลยเบิร์ดกี้มันเลย
เบิร์นมันเบิร์นมันเบิร์นกี้มัน
เบิร์ดกี้โอ้โหเบิร์ดเก่งแน่
เฮ้ยมันทำผีบ้ากูได้ไงวะฮะ
เบิร์ดเก่งนัดมีนาเมียรักเมียลง
เออฮะ เมียเมียเมียรงรักเออ
ใช่หลงทาง
อะ <laughs> ผีบ้ามันทิ้งทำไมทิ้งกูกลางทางเอ้า ลงเรือมาร่ำเดี๋ยวกันแล้วก็ทิ้งกูไม่ใช่ เย็ดเมียม ผีบ้ามันทิ้งกูกลางทางไอ้สัส มันไปไหนแล้ววะ
ไอ้โจตายแล้ว
เย็ดแมม
ไอ้โจตายแล้ว
เย็ดแมมร่มเท่
มันมันอยู่มันอยู่ร่าง มันเจอผีบ้าผีบ้ารอเพื่อนไหมผีบ้ารอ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 เพื่อน
ช่วยด้วย หายใจไม่ออกทุกคน
โจพูดใต้ได้ดีโจพูดใต้ได้ดี
กูตาย
ผีบ้ารอเพื่อนนะผีบ้า
พูดแรงใต้ไม่ได้
เบ้ารอเพื่อนก่อนนะ ผีบ้าเบ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมอันตีแล้วผีบ้าคนนี้เปิดเปิดวงโอเคไหม
ฮะ
อ๋อโอ้โหไม่ต้องแล้วละ เฮ้ยมันผีบ้าเราจะด้วย ผีบ้า
โอ้ยโรยแล้วไม่โรยเลยโอ้ยอุ้ยโรยแม่
โดนโดนผีบ้า ผีบ้ามายิงกูฆ่ามัน
ใจเลยฆ่ามันเลยฆ่ามันเลย
โอ้ย โอ้ยโอ้
ผีบ้า
เฮ้ย โดนผีหลอก
ผีบ้ากูโดนผีหลอก
เย้ยโดนหลอยไอ้สัตว์ เชียตอนนี้มันโรยแรกมันโรยเราเม็ดเลยอะ
ผีบ้ากูโดนผีหลอกนี่ เออมัน ลอยไม่เลยเย็ดแม่
มันโรยเราเม็ดเลยเหรอ
แม่งเอ้ยแม่งลอยหมดเลยนะ
เออมันโอ้ย
น่าจะได้ผีบ้า เฮ้ยผีบ้าผีบ้า
เฮ้ยเฮ้ยจีนมันจู่ลูกโอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โห โอ้ไม่โรยเลยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ตัดเลือดกำลังมาแล้ว <laughs> เดี๋ยว แป๊บกูไปอีสานแล้วปะ
แค้นไม่ได้
ตัดเลย ตัดเลือดกำลังมาแล้ว โอ๊ยโอ๊ย
แค้นได้แค้นได้
เอาละผีบ้าผมยิงยิงยิงสแกนไปแล้วโอ้ยนั่นโห มันดักมันดักเลย
โอ้ยมันดักเต็มหมดเลยอะเต็มเม็ดเลยอะเต็มเม็ด
ผมผมผมยิงผมยิงอันตีได้นะผีบ้าผีบ้าผีบ้าอีได้ไหม
ดักที่แปลว่าเป็ดหรือเปล่า ดักที่แปลว่าเป็ดป่ะ
ได้
ยิงอันตีนะนะเนี่ยไอตัวเนี้ยหนึ่งสองสามผีบ้า
เอ้า
โอเคผีบ้าสวยสวยสวย
โอ้โอ้โหแต่กิ้วไปได้อะไม่โรยอีกแล้วอะไม่โรยเลยอะ
เกมกากเย็ดแหนม
เย็ดแม่มั่วโท่ในกิ้วอะไรอะ
เออ มันเหมือนมีเยอะ
อ๋อพูดใต้แบบเสียงสั่น
ต่อ ว่าไงวะ ไอ้ยี่ไม่รู้จะไปด้วยกันได้หรือเปล่าจะลอง
เรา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 ถือมันผีบ้าผีบ้าปลาปลาเข้าใจผีบ้าเอาเอามันเอามัน
ไม่เอา
อ๋อ
ไม่เอา
ผีบ้ามึงไม่กล้ามันแล้ว
ไม่โรยเลย
เอ้ยผีบ้ามึงไม่กล้ามันแล้ว
ตลก ตลกมาก
อันนี้มันฆ่าผีบ้ากูอีกสั้น
หมดเวลาสนุกแล้ว
มึงตายซะไอ้เหี้ย
มันไม่โรยเลยตาสุดท้ายแล้วทำไมต้องแรง
สิบสี่ใต้ถ้ามึงนั่นไง ตายไปซะ
โคตรโหดเลยเหยียดแม่มมินเนี่ยโคตรโหดเลย
อืม <laughs> จริงผีบ้าจริงจริง
แม่กูโทรมาแล้วเนี่ย
โอ้เปิดแมปเปิดแมปมัน
บอกบอกแม่ให้มาฟัง
อืม
<laughs> แล้วแป๊บแม่ก็นะครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ย